เช้าวันนี้ที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้ อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ พลเอกกัปปนาท รุดดิษฐ์ องคมนตรี ประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวง ประชุมกระชับความร่วมมือกับรองศาสตราจารย์วีรพลทองมา อธิการบดีมหาวิทยาลัยแม่โจ้ พร้อมด้วยผู้บริหารและคณาจารย์อาสาสมัคร เพื่อร่วมทำงานสนองพระราชปณิธานในการสืบสานรักษาและต่อยอด โครงการพระราชดำริ ซึ่งมหาวิทยาลัยแม่โจ้ดำเนินงานกับโครงการหลวงมาตั้งแต่เริ่มแรก โดยเหล่าอาสาสมัครคณาจารย์ของมหาวิทยาลัย ร่วมส่งเสริมพืชผัก พืชไร่ พืชสมุนไพร ในพื้นที่ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงสะโงะ จังหวัดเชียงราย ต่อมาจึงมีศูนย์พัฒนาโครงการหลวงทุ่งหลวง หมอกจ๋าม แม่ปูนหลวง และแม่สาใหม่ ซึ่งตั้งอยู่ในจังหวัดเชียงใหม่ เป็นพื้นที่รับผิดชอบเพิ่มขึ้น จากการลงนามความร่วมมือเมื่อปี 2562 นำไปสู่การสร้างผลงานวิชาการและนวัตกรรมเพื่อพัฒนาพื้นที่สูงอย่างยั่งยืน โดยกรอบความร่วมมือต่อไปคือ การวิจัยพัฒนาพันธุ์พืชและเทคโนโลยีตั้งแต่ต้นน้ำ กลางน้ำ ปลายน้ำ ในรูปแบบชุดวิจัย ทั้งการผลิตพืชสมุนไพร ไม้ผล ไม้ดอก การพัฒนาด้านวิศวกรรมและอุตสาหกรรมการเกษตร โดยมหาวิทยาลัยแม่โจ้ได้สนับสนุนการออกแบบพัฒนาโรงอบพลังงานแสงอาทิตย์ ร่วมกับระบบให้ความร้อนเสริมควบคุมแบบอัตโนมัติด้วยเทคโนโลยี IoT การพัฒนากระบวนการอบแห้งสมุนไพร ชาดอกไม้ และการพัฒนากระบวนการผลิตยาสมุนไพรคุณภาพสูงครบวงจรด้วยโรงเรือนอัจฉริยะ นอกจากนี้ยังมีแผนการถอดบทเรียน การจัดการของศูนย์พัฒนาโครงการหลวงทุ่งหลวง และศูนย์พัฒนาโครงการหลวงแม่แห่ พื้นที่ส่งเสริมของโครงการหลวงที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้ ร่วมดำเนินงานมาตั้งแต่ต้น ซึ่งมีผลสำเร็จเด่นชัดด้านเศรษฐกิจสังคม สามารถพึ่งพาตนเองได้ตามแนวทางพระราชทาน นำไปสู่การประยุกต์ใช้พัฒนาพื้นที่อื่นต่อไป อีกทั้งร่วมกันผลักดันความร่วมมือในการบริการวิชาการ ถ่ายทอดเทคโนโลยี โดยโครงการหลวงเป็นสถานที่ฝึกประสบการณ์ของนักศึกษา บ่ายวันเดียวกัน องคมนตรีเดินทางไปยังมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ อำเภอเมืองเชียงใหม่ ประชุมความร่วมมือและสนับสนุนทางวิชาการกับศาสตราจารย์คลินิก นายแพทย์นิเวศ นันทจิต อธิการบดีมหาวิทยาลัย พร้อมด้วยผู้บริหาร คณาจารย์อาสาสมัคร โดยมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ได้ร่วมดำเนินงานกับโครงการหลวงตั้งแต่เริ่มโครงการ ซึ่งระยะแรกเป็นการสนับสนุนองค์ความรู้วิชาการด้านการเกษตรและเลี้ยงสัตว์ โดยคณาจารย์อาสาสมัครจากคณะเกษตรศาสตร์ ให้คำแนะนำและสาธิตการปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ในหมู่บ้านเยี่ยมเยียน รวมทั้งมีการศึกษาวิจัยพืชเศรษฐกิจทดแทนฝิ่น และต่อยอดสู่การพัฒนาผลิตภัณฑ์แปรรูป โดยโรงงานต้นแบบอาหารสำเร็จรูป เพื่อรองรับการแปรรูปผลิตผลที่ล้นตลาดของโครงการหลวง เกิดผลิตภัณฑ์แปรรูปเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่ม ตั้งแต่ปี 2561 ถึง 2564 มากกว่า 18 ชนิด นอกจากนี้ยังมีความร่วมมือด้านการวิจัยและพัฒนากาแฟบนที่สูง จนกลายเป็นพืชเศรษฐกิจสำคัญ ความร่วมมือด้านวิทยาการหลังการเก็บเกี่ยว ยกระดับศูนย์ผลิตผลโครงการหลวงสู่มาตรฐาน GMP และ HACCP รวมถึงความร่วมมือด้านเยาวชน การศึกษา สังคม สาธารณสุข โดยมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เป็นหน่วยงานหลัก ในการเสริมสร้างสุขอนามัยแก่ชาวไทยภูเขาในพื้นที่โครงการหลวง ตลอดจนมีการลงนามความร่วมมือในสาขาวิจัยต่างๆ อย่างต่อเนื่อง เพื่อเปลี่ยนจากพืชเชิงเดี่ยวสู่พืชเศรษฐกิจ ต่อยอดสู่ความร่วมมือด้านพลังงานและสิ่งแวดล้อม เพื่อลดปัญหาจากการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศและก๊าซเรือนกระจก อีกทั้งมีความร่วมมือด้านสารสนเทศ และเทคโนโลยีสารสนเทศ การออกแบบภูมิสถาปัตย์ การพัฒนาบุคลากร การสนับสนุนพื้นที่ในบริเวณของมหาวิทยาลัย ซึ่งมีประวัติศาสตร์สำคัญของโครงการหลวง เพื่อเป็นจุดศึกษาเรียนรู้และจำหน่ายผลิตผลผลิตภัณฑ์ รวมทั้งสนับสนุนการยกระดับสถาบันเรียนรู้โครงการหลวง เพื่อเป็นประโยชน์ทั้งต่อชาวไทยและชาวโลก